สวัสดีครับ ผมเกษตรน้องใหม่มื้อนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2563 ครับ ผมก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ 21 มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ เป็นแนวทางทั้ง 3 น้อยเลยครับ มีดังต่อไปนี้ครับ วิ่งรูดเด่น 2 ร่อง 3 ครับ จับคู่ก็มี 23 24 25 26 ครับ 33 34 35 36 ครับ 43 44 45 46 ครับ 53 54 55 56 ครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางครับของฮานอยของวันที่ 21 พฤศจิกายน 2563 ครับ เป็นแนวทางทั้ง 3 น้อยเลยครับ เดี๋ยวผมสิทวนให้อีกที่หนึ่งครับ วิ่งรูดเด่น 2 ล่อง 3 ครับ จับคู่ก็มี 23 24 25 26 ครับ 33 34 35 36 ครับ 43 44 45 46 ครับ 53 54 55 56 ครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ หวยก็มีเข่ามีรุดครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 21 ครับ แล้วก็เป็นแนวทางทั้ง 3 น้อยเลยครับ เดี๋ยวผมสิคืนให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับ ถ้าพี่ถ้าน้องจดบ่ทันครับ นี่ครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับถ้ามัก หรือว่าชอบก็กดติดตามไว้เลยครับ กดถูกใจไว้เลยครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆ ผมก็สิมาลงให้คือเก่าครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ